ตึงเฮ็ดคือจั่งภูริ ภูริพาเฮ็ดจั่งซี้ ก็เลยเฮ็ดนำเขา ไอ้ภูริทำยังไงนะ พาน้องทำยังไงนะ ทำไง นั่น นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ เออ นี่เฮ็ดนำเขา เฮ็ดนำอ้าย ไอ้พาน้องทำไง <laughs> หงายหลัง ตึงตึง นั่น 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 ทำยังไง ทำยังไง พากันทำยังไง เออ พุ้น พุ้น มันคือลิงอยู่ในกรงแท้พุ้น พุ้น
แต่มันคือต้นอะไร
ทำยังไง ทำอย่างนี้ อ๋อ ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ ทำไงอีก
ซื้อมานั่ง
มาย่างคลาน เซาเฮ็ดก็เซาเฮ็ดนำกัน กินขนมเด้อบัดนี้ กินก็กินนำกันเด้อบัดนี้
ให้เจ้าคือซื้อ
ซื้อไว้มัน ละร้อย มันไปบ้านนี่
หาคนนี้มันได้ขาย
ได้ขนมแล้ว
เขามาขาย
ได้ขนมแล้วก็มาคลาน
เอาเรืออันนึงเอาเหรอ
มันแบบ อ้วกออกนี่
ผู้ใดเนี่ยเอ้า
เออ
กินอยู่บ่
อ้วกนมแม่ใหญ่ มันแม่ใหญ่กินฮ้อนโพด อ้วก
อันนมมันจะอิ่มนั่นแหละ เอ้า ร่วมอีกแล้ว